สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะแวะมารีวิวรองเท้าจากแบรนด์ Keen นะครับ ชื่อรุ่นว่า Uneek นะครับ นี่คู่นี้อยู่ที่ราคา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมสั่งมาจากร้านที่ชื่อว่า Layover นะครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆได้ฟังว่าทำไมรองเท้าคู่นี้ถึงกลายเป็นรองเท้าสุดฮิตแห่งยุคนะครับ ที่ใครหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีไว้ครอบครอง โดยเฉพาะสีที่เป็น rare item มากๆ นั่นก็คือสี Dark Olive แบบที่ผมเนี่ยเลือกมารีวิวในวันนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะเล่าเรื่องราวแบบสั้นๆของประวัติของแบรนด์ Keen ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังกันสักเล็กน้อยนะครับ แบรนด์ Keen เนี่ยนะครับถือเป็นแบรนด์ที่ก่อกำเนิดขึ้นในปี สองพันสาม นะครับแล้วก็จริงๆเขาจะมีรองเท้ารุ่นแรกของเขาที่ชื่อรุ่นว่า Newport แบบนี้นะครับรองเท้ารุ่นนี้ถือว่าเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์สำหรับสาย Outdoor ที่ต้องการการปกป้องในบริเวณของบริเวณแบบปลายนิ้วเท้านะครับเขาก็เลยมีตัวเป็นเหมือนโครงสร้างที่มาปกป้องบริเวณนิ้วเท้านะครับก็ทำให้ประสบความสำเร็จมากในวงการ Outdoor นะครับหลายๆคนเนี่ยเอาไปใช้แล้วก็มีความรู้สึกว่าชอบนะครับสะดวกแล้วก็เป็นรองเท้าสไตล์แบบรัดส้นที่ใส่สบายจนวันหนึ่งสตีฟ จ็อบส์เนี่ยนะครับก็นำรองเท้าคู่นี้เนี่ยไปใส่ก็เรียกว่าเป็นกระแสโด่งดังเลย หลังจากที่เขาเนี่ยทำให้ New Balance เนี่ยประสบความสำเร็จ ก็ทำให้ Keen ที่ชื่อรุ่นว่า Newport เนี่ยนะครับประสบความสำเร็จตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพอหลังจากที่เขาประสบความสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็มีการ เรียกว่าหาแรงบันดาลใจใหม่ๆในการที่จะผลิตรองเท้าให้เข้ากับสังคมเมืองมากยิ่งขึ้นนะครับโดยที่เขาใช้ดีไซน์ก็คือ two cord and a sole นะครับนี่ตามสไตล์ของเขานะครับ two cord ในที่นี้ก็คือว่าเขาจะใช้เชือกเนี่ยนะครับเพียงสองเส้นเท่านั้นนะครับในการที่จะรังสรรค์ออกมาเป็นรองเท้าคู่นี้แล้วโซก็คือเป็นพื้นที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเทคโนโลยีแบบทันสมัยมากนะครับเพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้สำหรับผมนะเหมาะกับคนที่มีหน้าเท้ากว้างนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหน้าเท้าเนี่ยกว้างขนาดไหนโดยเฉพาะของผู้ชายนะครับโดยเฉพาะคนที่ตัวใหญ่ๆเนี่ยตรงบริเวณด้านข้างนะครับหรือด้านบนเนี่ยตัวเชือกเนี่ยนะครับจะมีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างดีมากนะครับทำให้เป็นรองเท้าประเภทหนึ่งที่ผมคิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะสั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตได้เลยโดยที่ไม่ต้องลองก็ได้นะครับเพียงแค่เช็คความยาวของเท้าเนี่ยให้พอดีอย่างของผมนะครับความยาวของเท้าของผมเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับคู่นี้ผมก็เลยใส่เป็นเบอร์ สิบ ยู เอส นะครับเพราะฉะนั้นบริเวณทางด้านหน้าเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะขยายได้นะครับแล้วก็จากประสบการณ์ส่วนตัวบอกได้เลยว่าใส่สบายมากๆหลังจากที่ผมลง Instagram ไปนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องน็อตนะครับเป็นพี่จอยนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นคุณแม่ผมก็บอกว่าเฮ้ยเป็นรองเท้าที่ น่าจะใส่สบายมากนะครับ แล้วก็น้องน็อตก็บอกว่าสีเนี่ยเป็นสีที่หายากนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาฮิตที่สุดนะครับเพื่อนๆ อย่างผมเนี่ยเป็นไซส์ สิบ ยู เอส คือแทบจะไม่มีของเลยนะครับ แต่ว่าก็ไปได้มาจากที่ Layover นะครับ คราวนี้ที่ Layover เนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อของเขาเนี่ยเขาจะแถมถุงผ้าแบบนี้ด้วย ซึ่งเจ๋งมากนะครับ ถุงผ้าเนี่ยมีสายสั้นสายยาวขึ้นไหล่ได้ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้เพื่อนๆดูนะครับ พอมีถุงผ้าด้วยเนี่ยมันก็ทำให้เรียกว่าน่าซื้อมากกว่าร้านอื่นๆนะครับ แล้วก็ในช่วงแบบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นเนี่ยลด เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ทางด้านล่างด้วยนะครับ หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาก็ได้นะครับ ที่ layover store th dot com นะครับ คราวนี้นะครับ อีกคอนเซปต์หนึ่งของ Keen ที่ผมเนี่ยชอบมากเป็นพิเศษนะครับ ก็คือว่าเวลาที่เขาต้องการที่จะโปรโมทสินค้าแบรนด์ของเขาเนี่ยเขาจะไม่ได้เลือกใช้แบบดารานักแสดงคนดังอะไรมากมาย แต่เขาเนี่ยจะเลือกคนที่แบบช่วยเหลือสังคม เป็นนักพัฒนา เป็นนักเดินทาง เป็นนักผจญภัยตัวจริงในวงการนะครับ ที่จะให้เป็นคนที่เรียกว่าสร้างกระแสให้กับแบรนด์ของเขานะครับ ตามคอนเซปต์ของเขาก็คือ better take action นะครับ ผมว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากนะครับ บางครั้งอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยผมว่าที่มี Impact ต่อคนดูมากที่สุด ควรจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวง แล้วก็เป็นคนที่ใช้งานจริงๆมากที่สุดนะครับ มากกว่าแบบเน็ตไอดอลหรือว่าศิลปินดาราที่เขาแค่แบบว่าเออ just แบบถ่ายรูปลง ไอ จี นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของ Keen ที่ผมคิดว่าโดนใจนะครับ ก็เลยอาจจะมีความรู้สึกว่าประทับใจกับการตลาดของเขาในลักษณะแบบนี้เป็นพิเศษครับ คราวนี้ครับด้วยเรื่องราวของแบรนด์ที่มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าที่แบรนด์ที่สตีฟ จ็อบส์เนี่ยเลือกใส่นะครับก็ทำให้แบรนด์ Keen เนี่ยค่อนข้างที่จะมี story แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้รองเท้ารุ่นนี้ฮิตมากที่สุดเนี่ยก็คือฟังก์ชันการใช้งาน แล้วก็การสวมใส่ที่สบายเมื่อเทียบเท่ากับรองเท้าแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดนะครับในสไตล์รองเท้าที่เป็นแบรนด์แบบรัดส้นนะครับผมจะมาวิเคราะห์ให้ฟังเลยว่าเขามีความแตกต่างกันยังไงในมุมมองของ MARTINPHU นะครับอ่ะข้อแรกเลยนะครับเขาเป็นรองเท้ารัดส้นที่ใส่แล้วมีความแน่นกระชับเหมือนกับเพื่อนๆใส่ sneaker ผมเองมีรองเท้าสไตล์รัดส้นแบบอื่นๆอยู่พอสมควรที่เคยไปรีวิวในช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่พอมาใส่ Keen คู่นี้มีความต่างมาก สิ่งที่ต่างก็คือบริเวณที่เขารัดส้นเนี่ยจะมีความแน่นนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับที่จะรัดบริเวณ instep ตรงนี้นะครับค่อนข้างที่จะแน่นมาก เพราะฉะนั้นเขาจะมีตัวล็อกอยู่ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ล็อกทางด้านนี้เป็นรองเท้าที่รัดส้นก็จริง แต่เพื่อนๆสามารถที่จะใส่แล้วแบบวิ่งแล้วก็ลุยได้เหมือนรองเท้า sneaker เลย อันเนี้ยคือความแตกต่างอย่างแรกที่ผมเห็นในรองเท้า Keen ที่ชื่อรุ่นว่า Uneek นะครับ แตกต่างจากรองเท้ารัดส้นแบรนด์อื่นๆในท้องตลาด ข้อที่สองนะครับก็คือว่าด้วยความที่เขาเนี่ยใช้เป็นเชือกนะครับในลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีระบบล็อกตรงนี้เหมือนกับบันจี้จัมป์นะครับนี่เชือกก็จะมีความแบบเหนียวทนทานนะครับเป็นโพลีเอสเตอร์แล้วก็อีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นไนลอนนะครับเพราะฉะนั้นตรงเชือกของเขาเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตว่าสามารถที่จะระบายอากาศได้ดีเพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเนี่ยใส่เดินเล่นไปเซเว่นไปตลาดนะครับไปดื่มกาแฟอย่างเงี้ยผมก็มีความรู้สึกว่าระหว่างที่กำลังเดินไปเนี่ยมันเหมือนกับลมเนี่ยจะเข้าไปตีเท้าทางด้านในก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีคือใส่สบายมากสำหรับคนที่เป็นสังคมเมืองนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมชอบแล้วก็บริเวณพื้นรองเท้าของเขานะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะเขียนคำว่า anatomical footbed นะครับก็คือว่าเหมือนกับเป็นตัว โฟมนะครับที่เขาเรียกว่าอะไรมีความนิ่มนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบว่า memory รูปเท้าแล้วก็น้ำหนักของเท้าได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับ ข้อที่สามนะครับก็คือว่าเวลาที่เพื่อนๆเนี่ยนะครับใส่ไปแบบ adventure แบบลุยป่าหรือมีโขดหินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับด้วยความที่เขามีเชือกตรงนี้เป็นตัวกันทั้งหมดนะครับก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันไม่ให้เรียกว่าหินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถที่จะเข้าไปทำเอ่อทำความบาดเจ็บให้กับเท้าของเราได้นะครับซึ่งน่าจะเหมาะกับพวกโขดหินหรืออะไรใหญ่ๆมากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเศษไม้เล็กๆกับผมว่าเศษไม้ต่างๆก็สามารถที่จะเข้าไปทางด้านในได้นะครับแต่ถามว่า ค่อนข้างที่จะปกป้องเท้าเนี่ยมากกว่ารองเท้ารัดส้นแบรนด์อื่นๆในท้องตลาดไหมผมคิดว่าก็ค่อนข้างที่จะมากกว่าอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เลยเป็นจุดเด่นข้อที่สามของรองเท้ารุ่นนี้นะครับข้อที่สี่นะครับก็คือดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความ unique สมชื่อเลยพอเราเห็นดีไซน์ในลักษณะแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่านี่คือรองเท้ารุ่น Keen Uneek นะครับโดยที่ปัจจุบันมีของก๊อปออกมาเยอะมากนะครับผมเนี่ยสนับสนุนให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีโอกาสใช้ของแท้นะครับราคาอาจจะสูงนิดนึง สามพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับแต่เพื่อนๆจะได้สัมผัสกับของดีที่มีคุณภาพนะครับกับแบรนด์ที่เขาตั้งใจที่จะผลิตรองเท้าแบบสไตล์ Outdoor ให้กับทุกคนสามารถใช้ในสังคมเมืองได้ใช้ไปลุยป่าได้ไปแคมปิ้งได้นะครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมคิดว่ามีความคุ้มค่าต่อการลงทุนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะปกป้องเท้าได้ค่อนข้างที่ดีนะครับแล้วก็มีดีไซน์ที่มีความ unique นะครับก็ให้เป็นข้อที่สี่นะครับก็สมชื่อเขาเลยว่าเป็นดีไซน์ที่ unique มากๆมาถึงข้อที่ห้านะครับผมจะให้คะแนนในเรื่องของพื้นเขามากๆนะครับพื้นของเขาเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆเห็นพลิกทางด้านหลังเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเขาจะมีคำว่า flex zone นะครับนี่คือพื้นเนี่ยสามารถที่จะงอได้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะมีการใส่เพื่อนๆดูนะครับว่าเวลาที่ใส่เนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะงอได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบว่านุ่มนิ่มนะครับทำให้ บริเวณทางด้านหน้าเนี่ยใส่ค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับ แล้วก็บริเวณทางด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือนตัวที่มีความแข็งแรงนะครับ คือเขามีการแบ่งพื้นเป็นส่วนนี้กับส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะยึดเกาะได้เป็นอย่างดีนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังใส่รายละเอียดนะครับ นี่เพื่อนๆจะเห็นว่า เห็นไหมฮะเขาจะมีการทำเป็นแบบว่าเลเซอร์ไว้แบบนี้นะครับ นี่คือการใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับ นี่จะช่วยในเรื่องของการ support เป็น detail เล็กๆนะครับทำให้รองเท้าเนี่ยสามารถที่จะเป็นฮะ flex หรือว่าสามารถที่จะแบบว่ายืดหยุ่นได้มากกว่าปกตินะครับด้วยตัวเลเซอร์ที่เขาทำมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง โอเคมากนะครับสำหรับการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็เวลาที่ใส่เนี่ยเดินเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะสบายมากนะครับ ไม่ว่าจะใส่เดินบนถนนนะครับ หรือว่าจะใส่บนพื้นผิวที่มีความขรุขระนะครับ และข้อที่หกนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากๆ ผมคิดว่าคือการที่เอาไปใส่กับเสื้อผ้าได้ค่อนข้างง่าย ไม่ว่าจะเป็นกางเกงขาสั้นสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นกางเกงขายาวนะฮะใส่แบบขาเต๋อๆใส่กับยีนก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นดีไซน์ที่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะดูสุภาพนะครับ เมื่อเทียบว่าถ้าเราต้องการใส่รองเท้าแตะไปร้านกาแฟอย่างเงี้ยกับเราใส่รองเท้ารัดส้นในลักษณะแบบนี้ ผมว่ารองเท้าคู่นี้ดูค่อนข้างที่จะสุภาพมากกว่าทำให้เราสามารถใส่ไปเดินห้างก็ได้ ใส่ไป adventure ก็ได้ ใส่ไปไหว้พระก็ได้ ใส่ไป outdoor camping ก็ได้ครับ ก็เลยมีความแบบเขาเรียกว่า versatile คือใช้ในโอกาสไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนเมืองมากๆนะครับ แล้วก็ดีไซน์มีความ unique ก็เลยทำให้รองเท้าของเขาเนี่ยมีความนิยมสูงสุดนะครับ สีที่ดังมากๆก็จะเป็นแบบสีเขียว olive แบบนี้นะครับ สีขาวแล้วก็สีดำ จริงๆเนี่ยเขายังมีอีกหลากหลายสี แล้วก็จะมีรุ่นแบบ limited edition ต่างๆ ที่เขาเนี่ยไป collaborate นะครับกับแบรนด์อื่นๆนะครับ แล้วคนที่เขามีรองเท้า Keen อยู่แล้วเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปดูในช่อง YouTube นะครับ แต่ละคนเนี่ยจะมีมากกว่า หนึ่ง คู่เสมอ แล้วก็จะมีสีสันอื่นๆเนี่ยเข้ามาเติมในคอลเลกชันนะครับ บางคนเนี่ยมีแบบ เจ็ดแปด คู่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นสายแบบ camping outdoor อยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีรองเท้า Keen เนี่ยอย่างน้อยอ่ะสักหนึ่งคู่อยู่ในตู้อย่างแน่นอนครับ คราวนี้นะครับผมอยากจะใส่ให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะครับว่าสบายขนาดไหนนะครับ สมมุติว่าผมยืนอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมสามารถที่จะ flex ขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ หรือว่าจิกเท้าแบบนี้ได้เลยนะครับ งอได้แบบสบายขั้นสุดมาก แล้วก็บริเวณตรงนี้มีความรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่บีบเท้าเลยนะครับ รู้สึกโล่งอิสระมากๆนะครับ ในขณะเดียวกันครับ สามารถที่จะใส่วิ่งได้เลย เพราะว่าส้นของเขาเนี่ยรัดส้นมากนะครับ ก็รัดบริเวณทางด้านหน้าตรงนี้ด้วย แล้วเขามีระบบล็อกที่เป็นเหมือนแบบบันจี้จัมป์นะครับ นี่ แล้วก็สามารถที่ที่ผมเคยดูนะ เขาสามารถที่จะเปลี่ยนสีตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือ work มากนะครับ น้ำหนักของรองเท้าเนี่ยคือเบาสบายสุดๆเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าด้วยฟังก์ชันตรงนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยชื่นชอบความสวมใส่สบายนะครับ แล้วก็ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีหน้าเท้ากว้างขนาดไหนนะครับ หรือว่ามี instep ทางด้านหน้ามีเนื้อเยอะขนาดไหน เราสามารถปรับได้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นรองเท้าที่ผมคิดว่าสั่งผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ นี่ซื้อออนไลน์ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็อย่างของผมเนี่ยสั่งมาจาก Layover นะครับเขาก็จะมีถุงผ้านะครับแบบนี้มอบให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นถุงผ้าที่มีทั้งสายสั้นแล้วก็สายยาวแบบขึ้นไหล่ได้นะครับ นี่ก็ใช้งานได้ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอสั่งมาปุ๊บก็ใส่กับกางเกงขาสั้นตัวหนึ่งหรือขายาวตัวหนึ่งเสื้อยืดนะฮะแล้วก็ถือถุงผ้าได้เลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากนะครับ แล้วก็ชอบมากนะครับ รู้สึกเหมือนกับได้พักเท้านะครับ จะใส่ไปทะเลก็ได้นะ ผมว่าใส่ไป beach ไปทะเลนะครับ ไปแคมปิ้งไปเดินป่า หรือแม้กระทั่งในสังคมเมืองวันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ไปร้านกาแฟอย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆนะครับสำหรับคู่นี้ หลังจากที่เพื่อนๆได้ฟังรีวิวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะมีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับความสบายของรองเท้า Keen นะครับรุ่น Uneek นะครับ คราวนี้ก็จะมีประเด็นที่หลายๆคนพูดถึงว่ารองเท้าของ Keen เนี่ยนะครับใส่แล้วเนี่ยอาจจะทำให้เท้าของเราเนี่ยมีกลิ่นนะครับนู่นนี่นั่น จริงๆผมมีวิธีแก้ให้สองแบบนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องใช้สเปรย์ที่ ป้องกันไม่ให้รองเท้าเนี่ยมีกลิ่นนะครับหรือว่าฉีดไปที่เท้า อันนี้ก็พอจะช่วยได้ กับอย่างที่สองนะครับเพื่อนๆจะต้องเอารองเท้าเนี่ยไปตากแดดเพื่อที่จะทำให้รองเท้าเนี่ยนะครับมีความแห้งที่สนิท ผมเชื่อว่าด้วยสองวิธีนี้อาจจะทำให้ รองเท้าเนี่ยปราศจากกลิ่นอับนะครับได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่เท่าที่ใช้มาเนี่ยก็ยังโอเคนะครับของผมนี่อาจจะยังใหม่อยู่ ก็อาจจะไม่ได้สามารถที่จะบอกประเด็นนี้ได้นะครับ ส่วนความทนทานผมก็คิดว่าน่าจะสมราคานะครับ จะทนทานมากทนทานน้อยเนี่ยผมว่าขึ้นอยู่กับความ adventure ที่เพื่อนๆเอารองเท้าคู่นี้ไปใช้งาน ถ้าเป็นใช้งานแบบสังคมเมืองธรรมดา ผมคิดว่าน่าจะมีความอึดถึกทนในระดับที่มากกว่าแบรนด์ทั่วๆไปนะครับ คราวนี้มาสรุปว่าทำไมรองเท้า Keen รุ่น Uneek เนี่ยถึงฮิตมากนะครับ ข้อแรกผมคิดว่าเรื่องราวนะครับของแบรนด์เนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ ทั้งคอนเซปต์การออกแบบดีไซน์เรื่องราวน่าสนใจมากนะครับ ข้อที่สองก็คือเป็นที่ยอมรับในวงการของการเดินป่า ผจญภัย แคมปิ้ง และ Outdoor พอเขาได้รับการยอมรับจากคนในวงการว่าเฮ้ยใช้แล้วดีนะครับ มันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลองตาม จนจากกระแสของการเดินป่าเนี่ยกลายเป็นกระแสของการใส่ของคนในสังคมเมือง แล้วก็กลายเป็นกระแสของแวดวงแฟชั่นนะครับ ก็มาใส่รองเท้าคู่นี้กันมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่ สาม เลย ผมคิดว่าประสิทธิภาพแล้วก็ความสวมใส่สบายของเขาเนี่ยคือ key เลยครับ ต่อให้ดังยังไงถ้าสวมใส่แล้วไม่สบาย ผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้ก็ไม่เกิด แต่พอใส่สบายมากนะครับแล้วก็เหมาะกับรูปเท้าของทุกคนนะครับ แล้วเขาก็มีเวอร์ชั่นที่เป็นของผู้หญิงด้วย คือใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ คือใส่ง่ายนะครับ แล้วก็เข้ากับเสื้อผ้าได้ค่อนข้างง่าย ดีไซน์ที่มีความ unique ก็เลยทำให้รองเท้ารุ่นนี้เนี่ยได้รับความนิยมนะครับ แล้วก็ได้รับการพูดถึงแบบปากต่อปาก มียูทูบเบอร์ทั้งไทยแล้วก็ทั้งทางต่างประเทศเนี่ยก็รีวิวกันเยอะมากนะครับ ผมเองหลังจากที่ได้ลองสัมผัสแล้วนะครับ ก็บอกได้เลยว่าใส่สบายจริงๆ แล้วก็ราคาเขาอาจจะสูงหน่อยนะครับ คู่หนึ่งเกือบ สี่พัน บาท แต่ผมก็คิดว่าเป็นราคาที่เก็บสตังค์อีกนิดนึง แล้วก็จะได้รองเท้าดีๆนะครับ สักหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ถือเป็นคู่หนึ่งที่กำลัง trendy มากๆนะครับ ส่วนใครอยากได้สีไหนนั้นก็แล้วแต่ความชื่นชอบของเพื่อนๆแต่ละคน แต่สำหรับผมนั้นผมค่อนข้างชอบสี Dark Olive มากๆนะครับ เพราะว่าใส่กับเสื้อผ้าที่เป็นสีแบบกางเกงสีกรมท่าน้ำตาลนะครับ สีเขียว หรือแม้แต่กางเกงสีดำเนี่ยค่อนข้างที่จะ matching กันได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นความชื่นชอบส่วนตัวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้รองเท้า Keen รุ่น Uneek นะครับ ลองไปหากันดู ถ้าหาไม่ได้ในร้านอื่นไม่มีไซส์นะครับ ลองเข้าไปที่ Layover นะครับ นี่เขามี Instagram เดี๋ยวผมแปะไปให้ แล้วก็น่าจะมีโปรโมชั่นตอนช่วง สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ทั้งหมดเอาไว้ให้ใน description ทางด้านล่างนะครับ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยจะลองไปสไลด์ดู ในร้านของ Layover เนี่ยยังมีข้าวของที่น่าสนใจเยอะมากครับ อีกหลากหลายแบรนด์เลย มีกระติกน้ำของเยติด้วยนะครับ มีกระเป๋าของ Kelty นะครับ มีโอ้อีกเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆได้ไปลองเลือกสรรดูนะครับ เผื่อว่าพอลองสั่งรองเท้ามาแล้วเนี่ยอยากจะได้กางเกงได้เสื้อได้กระติกน้ำได้กระเป๋าได้เป้นะครับ เอามา mix and match นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยสนุกกับการแต่งตัวในสไตล์ที่เป็นแบบ Outdoor มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะครับ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งริงๆด้วยนะครับ เวลาที่มีคลิปใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้เสิร์ฟถึงหน้าจอของเพื่อนๆก่อนใคร แล้วทั้งหมดในช่อง MARTINPHU นะครับ ผมก็ตั้งใจที่จะทำรีวิวจาก real customer real experience จริงๆนะครับ แล้วก็เป็นการรีวิวแบบเพื่อนเล่าสู่กันฟังนะครับ สบายๆ ของดีต้องบอกต่อ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ